ในฐานะแฟนคลับคนหนึ่ง วันนี้จะมาพูดถึงอีกหนึ่งความรักและเรื่องราวดีๆสำหรับแฟนคลับและตัวศิลปิน กับความรักอันบริสุทธิ์ที่แฟนคลับมีให้กับศิลปินอันเป็นที่รัก เนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นวันครบรอบของอากาเซ่ซึ่งจะตรงกับวันที่ 10 พฤษภาคมของทุกปี โดยอากาเซ่หรือ I Got Seven เป็นชื่อแฟนคลับกลุ่มนกน้อยของ 7 หนุ่ม GOT7 ที่มีสมาชิกประกอบไปด้วย JB มาร์ค แจ็คสัน จินยอง ยองแจ แบมแบม และยุคยอม ที่คอยอยู่เคียงข้างและสนับสนุนหนุ่มๆมาโดยตลอด สำหรับคำว่า I Got Seven มีความหมายว่าแฟนคลับที่มีผู้ชายทั้ง 7 คนอยู่ในครอบครอง ซึ่งภาษาเกาหลีคือ I Got Seven และเนื่องจากคนเกาหลีนิยมเขียนคำย่อว่าอากาเซ่ ซึ่งคำนี้ก็มีความหมายในตัวแปลว่านกน้อย จึงกลายมาเป็นที่มาของชื่อกลุ่มแฟนคลับของทั้ง 7 หนุ่มที่ใช้เรียกอากาเซ่ ซึ่งในปีนี้อากาเซ่มีอายุครบ 10 ขวบแล้ว พวกเขาก็ไม่พลาดที่จะมารวมตัวสุขสันต์วันเกิดจนไออุ่นความรักตลบอบอวลไปทั่วทั้ง X ทำเอาหลายๆคนที่เข้ามาพบเห็นแฮชแท็กนี้ที่ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในประเทศไทย ต้องพากันอมยิ้มในความรักและความอบอุ่นของเหล่าอากาเซ่ที่ออกมาแชร์โมเมนต์ฮิวใจของทั้ง 7 หนุ่ม ถึงแม้ตอนนี้พวกเขาทั้ง 7 คนจะแยกย้ายไปทำในสิ่งที่ตัวเองรักและอยากทำ แต่เหล่าอากาเซ่ทั้งหลายก็ยังคง support และยังคงรัก GOT7 อย่างไม่มีเสื่อมคลาย พร้อมทั้งความรักแบบนี้ก็ยังจะคงอยู่ตลอดไป งานนี้เจ้าของบ้านหลังนี้อย่างหนุ่มๆ GOT7 ก็ไม่พลาดส่งตัวแทนมาร่วมเฉลิมฉลอง อายุครบ 10 ขวบของเหล่านกน้อยอากาเซ่ด้วย เริ่มต้นจาก leader คนเก่ง แจบอม ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความทาง X ว่า Happy Birthday our Bird ซึ่งแปลว่าสุขสันต์วันเกิดนกน้อยของพวกเรา ตามมาด้วยยองแจที่ถึงแม้จะไม่ได้ออกมาโพสต์อะไร แต่ก็ได้ใส่วันเกิดของอากาเซ่บนไบโออินสตาแกรมซึ่งก่อนหน้านี้มีเพียงแค่วันเกิดของโคโค่สุนัขของยองแจ และวันเกิดของ GOT7 เท่านั้น ตามมาด้วยมักเน่แบมแบมที่ได้ออกมาโพสต์ผ่าน X ว่า Happy Birthday I got seven another year with you ซึ่งแปลว่าสุขสันต์วันเกิดอากาเซ่ผ่านไปอีกหนึ่งปีที่อยู่กับคุณ ตามมาด้วยมักเน่ยุคยอม ที่ได้ออกมาโพสต์ผ่านทาง X ด้วยเช่นกันว่าอากาเซ่사랑한다ซึ่งแปลว่าผมรักคุณอากาเซ่ และปิดท้ายที่พี่ใหญ่มาร์คต้วน ที่ได้ออกมาโพสต์ผ่านทางสตอรี่ โดยเป็นที่มาร์ควาดรูปนกน้อยอากาเซ่ด้วยมือของตัวเอง พร้อมกับข้อความว่า Happy Birthday อากาเซ่ to many more year ซึ่งแปลว่าสุขสันต์วันเกิดอากาเซ่อยู่แบบนี้ไปอีกหลายปีเลยนะ บอกได้ว่านี่เป็นอีกหนึ่งความรักที่เกิดขึ้นและมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ และน้อยคนที่จะสามารถสัมผัสและเข้าถึงมันได้อย่างแท้จริง แต่ถ้าเมื่อใดที่มันได้เฉิดฉายและได้แสดงพลังความรักของมันออกมา มันก็จะส่งพลังไม่น้อยหน้าความรักไหนๆบนโลกใบนี้แน่นอน และสำหรับอากาเซ่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปอีกสักกี่สิบปี สิ่งหนึ่งที่จะอยู่กับพวกเขาไม่เปลี่ยนแปลงเลย นั่นก็คือความรักของ GOT7 เพราะตราบใดที่แสงของอากาบงยังคงส่องสว่าง ก็เชื่อได้ว่าสุดหัวใจเลยว่าพวกเขาทั้ง7คนจะสามารถเห็นมันได้อย่างเด่นชัด แม้แสงนั้นจะริบหรี่หรือส่องแสงอยู่ที่แห่งหนใดบนโลกนี้ก็ตาม พวกเขาก็พร้อมที่จะเติมแสงไฟให้กันทุกเมื่อ GOT7 เติมแสงไฟให้อากาบงของอากาเซ่ได้ส่องสว่างไม่มืดดับ อากาเซ่ก็เติมแสงไฟให้กับ GOT7 ได้ส่องแสงเปล่งประกายสวยงามบนเวที สุดท้ายนี้ไม่ว่าพวกเขาทั้ง7คนจะเลือกเดินไปในเส้นทางไหนก็ตาม เหล่าอากาเซ่ก็พร้อมจะเคียงข้างสนับสนุนทุกผลงานและทุกกิจกรรมของหนุ่มๆทั้ง7คนที่ได้ทำขึ้นมา ความรักที่ GOT7 อากาเซ่มีให้ต่อกันนั้น ครั้งแรกมันเริ่มต้นนับจากหนึ่งหลังจากนั้นมันจะถูกนับต่อไปเรื่อยๆ ไปจนถึงอนันต์ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นอีกหนึ่งความรักที่มีพลังส่งให้กันและกันเสมอมา